ลิเวอร์พูลพร้อมจะแย่งนิวคาสเซิลสมิธกลางดาวรุ่งอาแซคอัลมานะ ชวดเจอปืนสตาร์ผงถอดเกกี้ออกจากทางทีมแฟนตาซี หารัยังไงคาร่าเปรียบเคอร์เคชเหมือนนูเยสเวอร์ชั่นแบ็กซ้ายซะมากกว่า ลิเวอร์พูลหลงทางเมื่อฟุตบอลที่ปลอดภัยเกินไปกำลังกลืนกินตัวตนของตัวเองในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยนิวคาสเซิลเวิลด์นะครับผมสื่อสายนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเองก็รายงานข่าวบอกว่าลิเวอร์พูลพร้อมจะเป็นคู่แข่งทีมสาริกาดงในการแย่งตัวคีนสมิธกองกลางอนาคตไกลชาวดัชจากอาแซคอัลมามาค้าแข่งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยนิวคาสเซิลให้ความสนใจในตัวของสมิธวัย สิบเก้า ปีมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่แล้วหลังถูกจับตามองโดยหลายสโมสรชั้นนำทั่วทั้งยุโรปทั้งทางด้านของเรอัลมาดริด บาร์เซโลนา โบรุสเซียดอร์ทมุนด์และก็มีแนวโน้มว่าสาริกาดงต้องการที่จะคว้าตัวมาเสริมทัพตลาดนักเตะมกราคมนี้แต่ว่าล่าสุดนั้นแหล่งข่าวเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลพร้อมที่จะร่วมวงในการแย่งสมิธเช่นกันหลังจากที่อเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ประสบปัญหาฟอร์มตกในฤดูกาลนี้รวมถึงวาตารุเอนโดเองก็มีอาการบาดเจ็บรบกวนและก็เริ่มถูกกุนซืออาร์เน่ สล็อตลดบทบาทในทีมลงไป สำหรับทางสมิธเป็นเด็กปั้นจากทีมเยาวชนของอาแซคอัลมาก่อนจะขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในปี สองพันยี่สิบสาม เล่นได้ทั้งมิดฟิลด์ตัวรับมิดฟิลด์ตัวกลางและก็กองกลางตัวรุกพาทีมชาติเนเธอร์แลนด์ ยู สิบเก้า ปีคว้าแชมป์ยูโรในปีนี้และก็ยังคงได้รางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมของทัวร์นาเมนต์ในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยโดยการรายงานข่าวยังบอกอีกว่าสมิธนั้นมีค่าตัวอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ล้านปอนด์คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ล้านบาทแม้ว่าอาแซคอามาจะยังคงไม่ต้องการจะปล่อยตัวออกไปตลาดนักเตะหน้าหนาวนี้ในครั้งนี้ก็ตามที หัวหน้าฝ่ายกายภาพบำบัดของลิเวอร์พูลดูเหมือนว่าจะบอกใบ้คำโตๆเกี่ยวกับความพร้อมของอูโกเอกิติเก้ด้วยการถอดชื่อเขาออกจากทางทีมแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกของเขาในครั้งนี้ โดยทางด้านของฝั่งรีโบโนเบสนะครับผมซึ่งอยู่กับสโมสรตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบแปด ได้เปลี่ยนตัวหัวหอกชาวฝรั่งเศสรายนี้ออกจากทางทีมทำให้เกิดการคาดเดาว่ากองหน้ารายนี้จะพลาดเกมที่ลิเวอร์พูลจะพบกับอาร์เซนอลทีมของโนเบสเนี่ยมีชื่อบอกว่า ดี เจ เอส สองศูนย์ และแฟนบอลหลายคนก็สังเกตเห็นการตัดสินใจของเขาในการเปลี่ยนตัวเอกิติเก้ออกเป็นอีกอร์สติอาโกพร้อมกับแต่งตั้งคอกเบรนฟอร์ชเมดอินบราซิลให้เป็นกัปตันทีมโดยรายชื่อผู้เล่นแฟนตาซีของเขาเนี่ยปรากฏอยู่ร่วมกับผู้เล่นและก็เจ้าหน้าที่คนอื่นๆในพรีเมียร์ลีกบนเว็บไซต์ที่ชื่อมาว่า เรียลเพลเยอร์บริกโดยอาเอกิติเก้ก็พลาดในการลงเล่นในกับเกมที่ลิเวอร์พูลเสมอกับฟูแล่มไป สองต่อสอง ที่คาราเวนคอชเทตแต่ยังคงไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นของเขาจากข้อมูลในเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรลิเวอร์พูลโนเบสเองก็ย้ายมาร่วมทีมของแดนลิเวอร์พูลจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งเขาใช้เวลาอยู่ที่นั่นประมาณ สิบเอ็ด ปีโดยก่อนหน้านี้เคยร่วมทีมจากโอแฮมส์แอตแลนติกและเคยทำงานที่บิลรีช เอฟ ซี ในตำแหน่งที่เรียกว่าคล้ายกัน ไม่ต้องสงสัยเลยนะว่าสโมสรต้องการจะให้สถานะทางการแพทย์ของนักเตะรายนี้เป็นข้อมูลที่พวกเขาสามารถจะปกปิดได้แต่ก็มีโอกาสที่โนเบสจะตัดเอกิติเก้จากรายชื่อผู้เล่นในแฟนตาซีของเขาด้วยเหตุผลทางแท็กติกที่เกิดขึ้น เจมี่คาร์ราเกอร์อดีตกองหลังชื่อดังของลิเวอร์พูลได้ออกโรงวิจารณ์ฟอร์มของมิรอส เคอร์เคชดาวเตะรุ่นน้องแบบตรงไปตรงมาโดยเปรียบแนวรับชาวฮังการีรายนี้ว่าเขาเล่นเหมือนดาร์วิน นูนเญซในเวอร์ชันแบ็กซ้ายที่มีพละกำลังวิ่งอย่างเดียวแต่ว่าไม่ได้สนใจจะเชื่อมเกมหรือจ่ายบอลให้กับใครลิเวอร์พูลสามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ในการคว้าตัวเคอร์เคชมาร่วมทีมเมื่อช่วงเดือนมิถุนายนหลังจากที่โชว์ฟอร์มโดดเด่นกับทางด้านของบอร์นมัธอย่างไรก็ตามฟูลแบ็กวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้ยังคงเจอปัญหาในการยืนระยะเป็นตัวจริงโดยถูกสลับใช้งานร่วมกับแอนดี้ โรเบิร์ตสันช่วงหลังหลังถูกถามได้ว่าการที่เคอร์เคชไม่ได้ลงเล่นต่อเนื่องเป็นผลดีในครั้งนี้หรือไม่คาราเกอร์ก็กล่าวกับสกายสปอร์ตบอกว่าไม่เลยนะแต่ผมคิดว่ามันดีกับลิเวอร์พูลเพราะเขาไม่ควรที่จะลงเล่นทุกสัปดาห์คุณมีนักเตะระดับท็อปอย่างแอนดี้ โรเบิร์ตสันซึ่งเมื่อได้ลงสนามจริงผมยังมองว่าผลงานของเขาดีกว่าเคอร์เคชในครั้งนี้ด้วยซ้ำไป อดีตกองหลังของแดนลิเวอร์พูลยังชี้อีกนะว่าเคอร์เคชยังต้องเจอกับช่วงเวลาที่เรียกว่ายากลำบากเป็นอย่างยิ่งมันเป็นการต่อสู้สำหรับเขาเขายังอายุน้อยและต้องพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นในครึ่งหลังของฤดูกาลก่อนที่จะทิ้งหมัดเด็ดเปรียบเทียบแบบเผ็ดร้อนในครั้งนี้บอกว่า บางครั้งเวลาที่คุณดูเคอร์เคชเล่นมันก็เหมือนกับการมีดาร์วิน นูนเญซเล่นเป็นแบ็กซ้ายเขาดูบ้าพลังดีวิ่งอย่างเดียวไม่ค่อยคิดนะว่าจะเชื่อมเกมหรือว่าจะจ่ายบอลให้กับใครเขาก้มหน้าก้มตาวิ่งตลอดและก็แทบไม่เงยหน้าขึ้นมามองเลยนะ ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของลิเวอร์พูลตอนนี้คือพวกเขาเองนั้นกำลังเผชิญกับวิกฤตการณ์การหาตัวตนของตนเองในครั้งนี้ไม่เจอเรื่องที่หลายคนตั้งคำถามขึ้นมาก็คือเรื่องของทีมอาร์เน่ สล็อตชุดนี้เป็นทีมแบบไหนกันแน่อะไรทุกคนก็น่าจะตอบแบบเป็นเสียงเดียวกันก็คือหาไม่เจอนะ เมื่อย้อนไปในช่วงฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ตอนที่พวกเขาเดินหน้ากวาดชัยชนะต่อเนื่องจนนำไปสู่แชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่ สิบ ตอนนั้นเราเองก็มองเห็นแผนแล้วและก็โครงสร้างชัดเจนแล้วนั่นคือฟุตบอลที่เน้นการครองบอลคุมเกมและก็คุมจังหวะมากยิ่งขึ้นกว่ายุคของเจเก้นคล็อปที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ขณะเดียวกันปีก่อนเรายังคงเห็นการเพรสชิ่งสูงโดดดันและก็ตั้งเกมบุกเพื่อจะเดินหน้ากดดันคู่แข่งตลอดเวลา มันเป็นความสมดุลที่เกิดขึ้นทั้งเกมรุกและก็เกมรับจนอาร์เน่ สล็อตได้รับคำชมแบบล้นหลามเมื่อลิเวอร์พูลไล่ถล่มคู่แข่งในประเทศแบบที่เรียกว่าไม่ไหวนาอย่างไรก็ตามนะครับผมนับตั้งแต่ที่ซัมเมอร์ที่ผ่านมาที่มีการยกเครื่องทีมขนาดใหญ่ทุกอย่างกลับเริ่มมีหมอกดำขึ้นมาปกคลุมจนมองไม่ชัดเหมือนที่เคยเป็นซีซั่นนี้แบ่งออกเป็นได้สามช่วงชัดๆก็คือช่วงแรกลิเวอร์พูลมีดวงช่วยอยู่ไม่น้อยชนะเกมแบบที่เรียกว่าไม่น่าจะกลับมาชนะได้และก็มีดราม่าช่วงท้ายเกมปะปนกันอยู่ตลอดซึ่งแน่นอนนะว่ามันคงยังไม่ยั่งยืนและเมื่อฟอร์มโดยรวมไม่ดีขึ้นสุดท้ายแล้วล้อก็หลุดด้วยช่วงเวลาที่หายนะที่แพ้มากถึงเก้าจากทั้งสิบสองนัดในทุกรายการและเป็นช่วงที่ลิเวอร์พูลดูเปราะบางที่สุดยามที่ไม่มีบอลในครั้งนี้ส่วนช่วงที่สองหลังจากที่จนถึงช่วงก่อนปลายพฤศจิกายนคือช่วงที่ปัญหาเดิมๆสะสมและทีมดูเหมือนว่ายังคงหาทางออกไม่เจอช่วงที่สามตั้งแต่ปลายพฤศจิกายนเป็นต้นมาตอนที่อาร์เน่โดนกดดันอย่างหนักเขาคนนี้พาทีมฟื้นขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วและก็พาลิเวอร์พูลกลับเข้าสู่ท็อปโฟร์นำเชลซีทีมอันดับที่ห้าอยู่สามแต้มแทนที่มันจะสร้างความเชื่อมั่นในทั้งในและก็นอกสนามจากการไม่แพ้ใครเก้านัดติดแต่กลับเหมือนความสงสัยยิ่งพอกพูนขึ้นเรื่อยๆนะลิเวอร์พูลกระชับและก็แพ้ยากขึ้นก็จริงแต่ว่าอาร์เน่ดูเหมือนว่าทำให้ทีมดูยากขึ้นไปพร้อมกันลิเวอร์พูลดูเป็นทีมที่หลีกเลี่ยงความเสี่ยงมากขึ้นหวาดกลัวมากยิ่งขึ้นและก็เล่นไม่น่าตื่นตาตื่นใจเหมือนเดิมความไหลลื่นนั้นมีน้อยประกายและก็ชั้นเชิงแทบไม่เห็นเกมนิ่งเกินไปดูชื่อเกินไปปีนี้ปรัชญาฟุตบอลของผมไม่ได้เปลี่ยนเลยเมื่อเทียบกับทุกฤดูกาลก่อนที่ผมเคยเป็นผู้จัดการทีมอาร์เน่ยืนยันหลังเกมเสมอกับฟูแล่มสองต่อสองที่คาราเวนคอชเทสเราเองต้องเล่นให้ได้แบบนั้นในครั้งนี้ด้วยนะนักเตะที่เรามีอยู่และก็พร้อมใช้งานเราแสดงความแข็งแกร่งตั้งแต่ต้นเกมเดินทางมาที่นี่โดยที่ไม่มีตัวเลือกเกมรุกหลายคนฟูแล่มเป็นทีมที่ดีและเรานั้นแทบจะไม่ปล่อยให้พวกเขามีโอกาสจะแจ้งเลยผมอยากจะสร้างโอกาสนี้ให้ได้มากกว่าตอนนี้ห้าเท่าเลยนะและไม่เสียโอกาสให้กับคู่แข่งด้วยซ้ำไปแต่ว่าในช่วงเวลาที่เรานั้นเล่นเปิดมากกว่าผมไม่คิดนะว่าเรานั้นสร้างโอกาสได้มากขึ้นแต่กลับเสียโอกาสให้กับคู่แข่งเยอะขึ้นถ้ามันเป็นไปได้ในเกมรับผมอยากเล่นด้วยผู้เล่นเกมรุกแปดคนแต่ถ้าผู้เล่นเกมรุกทั้งแปดคนนั้นไม่ช่วยเกมรับมากพอมันก็ยากที่จะชนะเกมฟุตบอลได้อาร์เน่เองก็อ้างถึงอาวุธหนักที่ลิเวอร์พูลขาดหายไปในวันอาทิตย์อย่างเข้าใจได้ Mohamed Salah นั้นไปรับใช้ทีมชาติอียิปต์ขณะที่สถิติในการซื้อตัวแพงที่สุดของสโมสรอย่างอเล็กซานเดอร์อิซักกำลังพักฟื้นจากการขาหักและยังคงมาเสียดาวยิงอย่างอูโกเอกิเตเก้ที่เจ็บแฮมสตริงเล็กน้อยหลังจากที่เดินทางไปที่ลอนดอนจนกลายมาเป็นอุปสรรคเพิ่มเข้ามาในขณะนี้ อย่างไรก็ตามการแก้ขัดด้วยการให้โคดี้กักโปยืนหน้าเป้าและการให้เซ็นสัญญามูลค่า หนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์อย่างโฟเรนเวียดยืนอยู่ด้านหลังเป็นแผนสำรองที่ผู้จัดการทีมส่วนใหญ่ได้แต่ฝันถึงในสถานการณ์แบบนี้ดังนั้นแล้วจึงไม่ควรจะมีข้ออ้างเพราะภาพรวมผลงานกับพนักของเกมกับฟูแล่มทีมกลางตารางคะแนนก็ยังคงคล้ายกับหลายเกมก่อนหน้านี้ในเวลานี้นั่นเองนะ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครั้งต่อไปขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันครับ